คุณตานะครับ ก็ใช้รถขุดทั่วไปแถวบ้านนะครับ มาขุดบ่อให้แต่ดูแล้วก็คือเจอฝนมาประมาณ 3-4 ฝนคิดแล้วจะไม่อยู่นะครับ อาจจะพังทลาย นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการวางแผนที่ ผิดตั้งแต่ต้นเลยนะครับ แต่ยังมีพื้นที่เหลือนะครับ นี่ตรงนี้ยังมีพื้นที่เหลือนะ ที่จะรีโนเวทปรับขุดเป็นชานนะครับ ก็มาชมเป็นแนวทางแล้วกันนะครับเพื่อจะเป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆจากทีมงานของเรานะครับ ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์ เช่นเคยนะครับผมวันนี้จะพามาชมการขุด ตกแต่งบ่อน้ำเก่า ที่ขุดไปแล้วไม่มีชั้นมีเบิร์มนะครับ เราได้มารีโนเวทใหม่ ขุดปรับแต่งบ่อน้ำเพื่อจะ ให้บ่อน้ำเนี่ยสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้สูงสุด สามารถเลี้ยงปลาได้เก็บน้ำได้นะครับ แล้วก็ลดในเรื่องของการพังทลายนะครับ ก็มาชมนะครับเพื่อจะเป็นแนวทางในการขุดรีโนเวทบ่อน้ำเก่าของพี่ๆนะครับสำหรับบ่อน้ำที่ ขุดไปแล้ว แต่ดูแล้วคิดว่าใช้ประโยชน์ไม่ได้สูงสุดนะครับ ก็มาชมเป็นแนวทางได้นะครับ บ่อน้ำตรงนี้นะครับอยู่ที่ อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่ที่ตำบลสะเดาใหญ่นะครับ ก็ตอนนี้เราเริ่มทำการขุดในส่วนของการดึง slope จาก ก้นบ่อนะครับ ก้นบ่อคืออะไรก็คือก้นของความลึกสุดนะครับ ขึ้นมาสู่ชั้นบนสุด ความลึกตอนนี้อยู่ที่ 5 เมตร เราขุดเพิ่มองศาอยู่ที่ 45 องศานะครับ แล้วก็นำดินขึ้นไปเสริมระดับรอบพื้นที่ อันนี้คือขั้นตอนแรก ขั้นตอนที่2นะครับ คือการ slope ตกแต่งอัดดินให้แน่น นะครับ ให้สวยงาม ขั้นตอนที่3ก็คือการตัด ชานนะครับ ชั้นแรกนะครับ ชานดินใหม่ นะครับ การตัดชานดินใหม่นะครับ ก็คือการสังเกตจาก พื้นที่นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ดินทรายจาก หน้าดินตรงนี้นะครับ ลงไปอยู่ที่1.50 เมตรจะเป็นดินทรายผสมดินเหนียว ในส่วนของ1.50 เมตรเป็นต้นไปเนี่ยจะเป็นดินลูกรังนะครับนี่สังเกตได้แล้วว่าดินจะคนละสีนะ การพังทลายจะอยู่ประมาณนี้ นี่นะครับ การพังทลายอยู่ประมาณนี้1.50 เมตร ลงมาจาก1.50 เมตรเนี่ยจะเป็นดินเหนียวนะครับ ดินตัวนี้จะไม่พังทลาย สังเกตว่าจะไม่พังนะครับ เราเลยต้องตัดชานอยู่ที่1.50 เมตรตรงนี้นะครับ ดินทรายเราจะ slope อยู่ที่ 35 นะครับ ดินเหนียวเราจะ slope ประมาณ 45 องศานะครับ อันนี้ก็คือเราแยกประเภทในส่วนของพื้นที่ดินการ slope ด้วยนะครับ ก็เก็บเป็นแนวทางได้นะครับ บางพื้นที่ก็ ดินทราย 1 เมตร 2 เมตรนะครับ บางพื้นที่1ดินทรายประมาณเมตรกว่าๆนะครับ การตัดชาน การตัด berm นะครับ ก็จะมีแนวทางการขุดที่แตกต่างกันออกไป เพื่อจะ ใช้ประโยชน์ได้สูงสุดนะครับ นี่นะครับ คุณตานะครับ ก็ใช้รถขุดทั่วไปแถวบ้านนะครับ มาขุดบ่อให้แต่ดูแล้วก็คือเจอฝนมาประมาณ 3-4 ฝนคิดแล้วจะไม่อยู่นะครับ อาจจะพังทลาย นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการวางแผนที่ ผิดตั้งแต่ต้นเลยนะครับ แต่ยังมีพื้นที่เหลือนะครับ นี่ตรงนี้ยังมีพื้นที่เหลือนะ ที่จะ renovate ปรับขุดเป็นชานนะครับ ก็มาชมเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ เพื่อจะเป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆจากทีมงานของเรานะครับ นี่นะครับคุณตา คุณตา ตาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณตาวันนี้มาให้รถขุดมาทำอะไรครับ
ทำในขุดเนี้ยอยาก ขยายมันใหญ่ๆนี่มัน
อ๋อขยายบ่อให้ใหญ่
ขุด ขุดก่อนแล้วก็ไม่มีชั้นอ่ะ
อ๋อก็คือ
อยากได้สองชั้นสามชั้นอ่ะ
อ๋อ ก็คือขุดไปแล้วรถขุดทั่วไปขุดแล้วไม่มีชั้นมีเบิร์ม
ไม่มีชั้นอ่ะ แล้วตาก็อยากได้สามชั้นสองชั้นสามชั้น
อ๋อ ตาอยากได้ 2ชั้น3ชั้น
สองชั้นสามชั้น
อ๋อครับ
รวมไปทั้งหมดก็
อืม
<coughs> เป็นสามชั้นข้างบนด้วย
ข้างบนคือดินที่ถม
ที่ถมเนี่ยก็
ครับ
เป็นสามชั้นทั้งหมด
อืม
อย่างเงี้ยอยากให้ได้มันสวยๆ
ครับ อยากสวยๆเก็บน้ำได้เลี้ยงปลาได้
เลี้ยงปลาได้
ครับ
ทำการเกษตรนะ
ทำการเกษตรได้เต็มที่เนาะ
ได้ทุกที่เลย
เนี่ยนะครับ คุณตาก็ FC ทางเรามานานมากนะครับก็
รอบรอบทำบ่อก็มัน
ประมาณ
ทำแบบรีสอร์ทอย่างเงี้ย
อ๋อ สไตล์รีสอร์ท
ทำแบบรีสอร์ท
อ๋อ อันนี้คือเห็นคุณตาบอกว่า คุณลูกจะมาทำรีสอร์ทที่นี่หรือเปล่าครับ
ลูกมาทำ คุณตาไม่มีตังค์ทำหรอกแต่ลูก
อ๋อ คุณตาไม่มีตังค์
เออ
<laughs>
ลูกชายอยู่โน่นกรุงเทพเป็นเจ้าของบริษัทบีโอล่า
ครับ
อยากมาปลูกอยากมาทำรีสอร์ทตรงนี้
รีสอร์ทบ้านสวน
การทำสวนการเกษตรแต่เนี้ย
ครับ
เรา
อืม ครับ ก็เลยให้รถขุดทั่วไปมาขุดก่อน
มาขุดก่อนอยากให้ถมดินก่อนแต่ก็ทำไม่สวยแล้วไม่มีชั้นอ่ะ
ครับ อ๋อ เอาไม่สวยไม่มี
อยากได้สองชั้นสามชั้นอ่ะ
ครับ
เพื่อมันให้ ลงปลาแล้วก็
ครับ
ช่วงน้ำเยอะหรือน้ำลดอะไรก็แบบไปน้ำ
อา
ปลามันขึ้นมาสองชั้นเนี่ยไม่
ครับ
หากินอาหารการกินเนี่ย
ครับ อ๋อ ก็คือความหมายของตาก็คือต้องการมีชั้นเลี้ยงปลาได้แล้วก็ไม่หวาดเสียวด้วย
อ่า ครับ
ครับทำเกษตรได้เต็มที่
อย่างนั้น เออ
นะครับ
นั่น
ก็เลยติดต่อทีมงานของเราให้มารีโนเวทขุดบ่อให้
มาขุด
ครับ อันนี้ก็คือเป็น วัตถุประสงค์ของคุณตานะครับ เดี๋ยวผมจะลบเหลี่ยมให้เป็นโมเดลให้เป็นรูปทรงยาไอรูป วงรี
ครับ
สวยๆนะครับ มีชั้นมี berm
เออ
นะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ
นั่นน่ะออกมาสวย
นี่นะครับ ครับสวยๆเนี่ยนะคุณตาก็คือพื้นฐานเบื้องต้นนะครับ คุณตาเนี่ยไปจ้างรถขุดทั่วไปนะครับ ที่จริงคุณตาบอกว่า อยากได้มี berm มีชั้นอยู่แล้ว แต่รถขุดเนี่ยไม่เข้าใจงานนะครับ ทำให้เกิดการ ขุดแล้วเป็นชั้นไม่มีชั้นมี berm นะครับ
ถ้าไม่มีชั้นก็มันเวลาน้ำเยอะ
ครับ
น้ำขึ้นมันดินมันถล่มลง
อ๋อดินมันถล่มไป
เอออย่างนั้นอ่ะต้องเอาเป็นสองชั้น
ครับ
เออ
ครับ ก็คือ
เอาหน้าดินข้างบนออก2.50 เมตรอะไรเออมันสวย
อ่า ครับผมนี่นะคุณตาก็ยังรู้เลยนะว่า
เออ
ดินอีสานเนี่ยมันจะต่างจากดิน เหนียวทั่วไปนะครับ ดินอีสานเนี่ยต้องขุดเป็นชั้น แล้วก็ต้อง slope ดินทรายให้มากที่สุดนะครับ อันนี้ก็คือเป็น เอาความเป็นจริงเลยนะ คุณตาก็อายุเยอะแล้วนะครับ ก็ประสบการณ์เยอะในเรื่องของการทำเกษตรนะครับ ก็ อยากได้เป็นชั้นเป็น berm ที่มี slope แล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงปลาได้นะครับ ก็เลยให้ทางเราเนี่ยมา renovate ขุดปรับแต่งนะครับ ให้ทรงเป็น รูปทรงวงรีนะครับ เราจะลบเหลี่ยมทุกมุมนะครับ ก็สามารถที่จะเก็บเป็นแนวทางได้นะครับ ในเรื่องของ ความผิดพลาดนะครับที่ขุดไปแล้วนะครับ ไม่ได้ดังที่ความต้องการนะครับ ก็เลยต้องมีการเสียเวลาที่จะ มาขุด renovate เพิ่มเติมนะครับ ก็เดี๋ยวตอนช่วงบ่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายอีกทีนึงนะครับ เมื่อเราขุด รอบพื้นที่แล้วจะเป็นเช่นไรนะครับผม ครับผมก็หลังจากประมาณสัก2ชั่วโมงนะครับ ผ่านไปก็พามาชมนะครับ ตอนนี้นะครับเราทำการดึงแนวอยู่นะครับ ก็คือดึง slope ชั้น ในส่วนของก้นบ่อน้ำนะครับ ขึ้นมาสู่ปากบ่อน้ำนะครับ อันนี้คือเราต้องดึงรอบพื้นที่ก่อนนะครับ ในรูปทรงแบบนี้นะครับ รอบพื้นที่ นะครับ เดี๋ยวเราจะ มาตัดอีกทีนึงนะครับ นี่นะครับ ดูความตรงนะครับ ดูการเป็น slope นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าการดึงชั้นแรกนะครับ 5 เมตร อันนี้ก็คือเป็นการขุดแก้ไขในส่วนของบ่อน้ำเก่านะครับ แต่ถ้าเป็นบ่อน้ำใหม่เนี่ยเราจะทำการขุดเสร็จตั้งแต่ชั้นแรกแล้วก็ฝังตัวลงไปนะครับ ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งแต่ถ้าเป็นบ่อน้ำเก่าเราควรที่จะดึงแบบนี้ก่อนนะครับ ให้รอบพื้นที่ แล้วค่อยทำการตัด slope ให้สวยงามนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของดินเราก็จะมาตากนะครับเรามากองไว้ก่อนนะครับก็ตีดินแล้วก็เกลี่ยอีกทีนึง ครับผมก็จะพามาชมหลังการขุดผ่านไปประมาณสัก2ชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็ ทำการไล่ดินแล้วก็ตัดชานเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับชานตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าไล่ดินชานนะครับ ตอนนี้นะครับชานของเราเนี่ยก็จะมาเป็นอยู่ที่2ตะพักแล้วนะครับรวมตะพักอีกหนึ่งก็คือชั้นดินข้างบนนะครับแต่เราหลักๆเขาจะเรียกว่าตะพักที่1ตะพักที่2ของตรงนี้นะครับ2ชั้นนะครับตรงนี้จะเป็นเบิร์มชั้นที่2นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ทำการตัดเบิร์มนะครับตัดชานรอบพื้นที่บ่อก่อนนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ทำการรีดนะครับขูด ไล่ดินนะครับให้สม่ำเสมอแบบนี้นะครับ ตอนนี้ดินเราไล่นะครับสม่ำเสมอแล้วนะครับเหลือแค่การตกแต่งนะครับปัดแล้วก็ดันให้เรียบร้อย นะครับขั้นตอนนี้ก็คือเป็นขั้นตอนที่ยากนะครับถ้าคนไม่เป็นจริงๆหรือช่างที่ไม่ชำนาญการนะครับจะโยนมวลดินไม่สม่ำเสมอแบบนี้นะครับ อันนี้คือเราโยนดินสม่ำเสมอแล้วเหลือแค่การตกแต่งนะครับเหมือนแบบนี้นะครับ จะเหลือแค่การตกแต่งแบบนี้นะครับอันนี้คือรีดเป็นแนวไว้เฉยๆนะครับ ทีนี้เมื่อเราแต่งอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยรอบพื้นที่แล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นการรีดหลังปุ้งกีหรือการลงเตารีดหลังปุ้งกีนั่นเองนะครับให้มันเนียนแบบนี้นะครับ ก็จะรีดตั้งแต่1 2 3 4นะครับก็คือรีด1 2 3 4นะครับก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อย นะครับอันนี้คือเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการเก็บงานนะครับรีดให้แน่นเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับอันนี้คือเป็นขั้นตอนของการขุด รีโนเวทบ่อน้ำเก่าหรือว่าขุดเป็นชั้นเป็นเบิร์มนะครับ เดี๋ยวยังไงอีกสักประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงยังไงผมจะมาถ่ายตอนเก็บงานเรียบร้อยอีกแล้วกันนะครับผม ครับตอนนี้ผ่านไปอีกประมาณสัก2ชั่วโมงนะครับก็พามาชมความเปลี่ยนแปลงนะครับ ตอนนี้นะครับเราทำการรีดนะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยในส่วนของ ชั้นล่างนะครับแล้วก็ชั้นที่2ตรงนี้นะครับเป็นตัว slope นะครับเรามีชานอยู่ที่2เมตรนะครับแล้วก็ดึง slope ชั้นบนนะครับตอนนี้เราทำการดึง slope ชั้นบนอยู่นะครับตรงนี้ นะครับดึงเอาแนวชั้นบนนะครับก่อนที่จะทำการรีดแบบนี้อีกทีนึงนะครับ เนี่ยนะฮะอันนี้ก็คือเป็น กระบวนการของการทำงานตัด berm หรือว่าตัด slope ดินทรายนะครับเฉพาะดินทรายเท่านั้นนะครับดินเหนียวนะครับตรงนี้ข้างบนดินทรายนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้คือเป็นขั้นตอนการขุด เหลือขั้นตอนสุดท้ายก็คือ แต่งข้างบนนะครับแล้วก็รถไถตรงนี้ นะครับมาปรับแต่งในส่วนของชั้นบนไล่ดินให้สม่ำเสมอก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวยังไงตอนเสร็จงานนะครับผมก็จะ มาถ่ายให้ชมอีก ช็อตหนึ่งนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับก็เก็บเป็นแนวทางได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูการเป็น slope นะครับ บ่อนี้ก็จะเป็นวงรีนะครับ จะไม่ใช่สี่เหลี่ยมนะ เพราะเราลบมุมออกหมดแล้วนะครับ มันจะเป็นโค้งๆแบบนี้ นะครับ คล้ายๆแคปซูลยาประมาณนั้นนะครับ จะไม่มีเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะ ทำให้ดูมีมิติมีโมเดลมากยิ่งขึ้นนะครับ การ renovate จาก พื้นที่บ่อน้ำที่เป็นสี่เหลี่ยมอยู่แล้วนะครับ มาเป็นบ่อน้ำที่เป็นรูปทรงวงรีนะครับ เนี่ยนะครับ ครับผมตอนนี้บ่อน้ำของเราก็ขุดเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพามาชมรายละเอียดของงานนะครับ ตั้งแต่ต้นนะครับเราทำการขุดดึง slope ก่อนนะครับ แล้วก็รีดแล้วก็ ทำการตัดชานตรงชั้นดินเหนียวพอดีเลยนะครับ ดินทรายจะสุดอยู่ที่1.50 เมตร นะครับ เราก็เลยทำการตัด ดินทรายใหม่นะครับ แล้วก็ทำการ slope เก็บงานตกแต่งรอบพื้นที่นะครับนำมวลดินที่ขุดนะครับ ขึ้นมาเสริมระดับรอบพื้นที่ตรงนี้นะครับ ให้กว้างขึ้นแล้วก็สูงขึ้นนะครับ สังเกตได้เลยว่าจะมีน้ำขังนะ เพราะว่าตอนขุดเสร็จเนี่ยก็จะมีฝนตกหนักมากๆเลยนะครับ ลงมาทำให้พื้นที่ของเราเนี่ยชุ่มชื้นนะครับ แต่จะไม่มีการพังทลายนะครับ สังเกตเลยว่าไม่มีการพังทลายเลยนะครับ เพราะว่าเรารีดกดให้แน่นนะครับ นี่นะครับ ก็มีชานเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 2 เมตรนะครับ ตรงนี้ก็ 2 เมตรนะครับ ก็สามารถที่จะเลี้ยงปลาตรงนี้ได้ทำศาลาริมน้ำได้ คาเฟ่ต่างๆ ในส่วนของพื้นที่ ขอบตรงนี้ได้นะครับ เพื่อจะให้ปลามาอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นที่สังเคราะห์ของแสง อาทิตย์นะครับ สร้างระบบนิเวศไปในตัวนะครับผม แล้วก็สามารถที่จะเก็บน้ำได้เยอะขึ้นด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็สามารถที่จะเก็บเป็นแนวทางในการขุดออกแบบพื้นที่นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มีพื้นที่ที่ขุดบ่อไปแล้วไม่สวยงาม หรือว่าต้องการที่จะมีตะพักเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถที่จะเก็บไปใช้งานหรือว่าไปบอกรถขุดแถวพื้นที่ได้นะครับ เพื่อจะ รีโนเวทบ่อน้ำนะครับ ไม่จำเป็นต้องสวยขนาดนี้ก็ได้นะครับ ขอแค่มีชั้นมีเบิร์มนะครับ แล้วตกแต่ง เข้าใจโครงสร้างของงานก็โอเคแล้วสำหรับบ่อน้ำนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ อาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เก็บเป็นแนวทางนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณกับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ